ครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวครับ เตรียมตัว
มาเด้อตา
เอากระสอบเอานั่นไปครับที่ไปหาไต่หอย นัดกับอ้ายครับอ้ายบ่าวนี่แหละครับเพิ่น ในเมียอีกอยู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้อง บอนที่สิไปไต่หอยนี่ครับ ไปนำกันครับพี่น้องไปหาหอยต่อ
ก้อยไปหลับ
ครับ ซาแต่เก่าบ่ผ่านแต่ว่าหลายเห็นครับน้องมัน
หำเกิดบูดใหญ่อยู่ใจ
ครับไป
ทิ้งไม่ลงเนาะ
<laughs> สาวลงสิไปนำอยู่บ่ไปดอกนี่ล่ะมันดึก ไปเดี๋ยวขึ้น ไปครับพี่น้องลุย เนี่ยพวกเนี้ยคุณโอ้ยบ่ไปดอกบ่ยอมพี่น้องไปนำโอ้ยครับเอาไปครับไป ครับไปนำตลอด หลากหลายเดี๋ยวก็ได้ไป <laughs> มาก็เฮามา ครับกำลังหอนครับพี่น้อง ไปแล้ว
ทางไหน
นี่
ต้องมองเขา
เอานี่ก็ได้ครับสาวลงบกล้าลงจากรถ
ย่านมันเข้าหลายตัว
<laughs> ย่านครับ ย่านผู้เบา ครับปุ่นไป พี่นางกับอายกำลังออกมาครับ ไปลุยกันพี่น้องมานี่ ไปเลย
ก็ได้กระต้องไงดีแท้
กำลังมุ่งหน้าไปหนองครับ หนองกับบ่ไกลดอก ประมาณ500 เมตรนี่ละ
เจ้าทินมาก
โอ้ยคุณครับ เจ้าดินมันก็ไหลพวกเรา <laughs> ครับเพราะว่าพี่นางกับไอ้ขึ้นไปเอาประจำครับพี่น้อง ใส่มาทีละบ่หน่อยเด้อครับทีละ สอบสองสอบ พอดีใหญ่แล้วก็ตี เอาไปต้มเสียลงไปกรุงเทพเด้อครับก็เลยพากันมา ครับกำลังอ้อมไปครับฮอดชลประทานแล้วครับพี่น้อง แม่นครับชลประทานใกล้ๆ กำลังลัดรอไปครับไปบอลที มันเคยเอา อ้ายทางกันได้ปุ้ย อ้าย
แล้ว
ฮะ
ว่าเป็นหลุมสื่อ ได้รู้ก็เป็นมีทหารทางเข้ามาอีก
<laughs> แม่น
แม่น
บอลที่เขาเคยไปนะ
ไปเสียงรักไปอีก
เข้าไปก่อน
เดี๋ยวคุย เดี๋ยวคุยยังก่อน
ยังไม่ได้แล้ว ของง่วงเขาเจ้าครับง่วงคนไหน
เปิดได้แล้ว
เปลี่ยนบ่
อย่าตีกันเลย
ไป
ดีเลยขันมาเจ้าได้
ครับพ่อแล้วครับพี่น้อง ไปดูครับ
เออเดี๋ยว น้องแม่เจ้า
ครับเด็กกระตอง ผู้ละอันครับพี่น้องเอากระตอง
แล้วเขาไปแอบ
พอได้ไปตักส่วน
แอบไม่นอก
ลงอยู่รถเด้อ ไหลรถเด้อ บ่ต้องลงไปดอก เห็นอย่างเห็นกบบ่ โอ้ย ครับปะ กำลังย่างไปครับพี่น้อง เห็นอย่างเห็นกบบ่
ว่าค่ะ
กบคือเขียด
เขียดเขียด
ครับอาจสิสั่นเนี่ยนะครับพี่น้องเบาบ่ได้ใส่กันสั่นครับเพราะว่า
มันเป็นจำนวนโอ้มันกัดไม่ค่ะ
แสงไฟเพิ่นบ่ อันนั้นปานใดครับ ใส่กันสั่นแล้วสิบ่เห็นหุงนะครับเบาเปิดแฟลช ครับผมย่างไป จุดที่มันหลายครับพี่น้อง ที่พี่นาง
บ่หกบ่
กับอ้ายเราเคยไปเคยเอาอยู่ประจำ
ย่างลง โอ้
มาดูสิ เห็นนี่บ่พี่นาง ฮะ วาดครับ ปวด
มันก็ต้องได้บ่มาเฮ็ดหยังสู
<laughs> อย่างหมาลงน้ำบ่
มาลงน้ำว่ามันมาขึ้นน้ำแล้วมันหอยมันลง
ครับเบิ่ง โอ้ยครับหมากับพ่อหมาครับพี่น้อง <laughs> เออนกยัง
คือมวนบ่ถือ
นกเขาบ่
บ่ถือ
เห็นนี่บ่พี่นาง
ว่านี่มันเป็นตัวอีหยังนี่
โอ้ยครับละ
โอ้มันว่าตัวอีหยังนี่โตไปไปเบิ่ง
ครับละ พี่น้องมาสวนนกข้าวเดียวละ พี่น้องโอ้ยครับ บ่ว่าข้าว ใจมันขึ้นบ่พี่น้อง
นี่นี่นี่น้ำลำน้ำนี่
ครับเบิ่ง ครับ วิธีครับพี่น้องเบิ่งครับ เพิ่นฟู่นะครับ
มันฟูหมาลงน้ำมันลงเบิด
ฟู่ขึ้นมา นั่นนี่นั่นนี่
มันหน่วยหน่อยเลยเนาะ
โอ้ยครับ
หน่วยหน่อย
หลายบ่อาจารย์
หลายหลายไปถ่ายเห็นไหม
ครับ ไปเดี๋ยวบ่าวจะไปเบิ่ง ทางครับพี่น้อง ดูสิมามามาเซ่เซ่ ไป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  มาลงไป เห็นไรบ่
3-4 หน่วยพุ่น
โอ้ย
5-6 หน่วยพุ่น
ไอ้อ๋อใส่ก็บ่มาส่วนพี่อ๋อ ฮะใส่จะเห็นเอียง คือว่าเอียงเป็นไง
เป็นวันแล้วมัน
ฮะ
เขา
นี่อ่ะ อ๋อครับ โอ้ยครับพี่น้อง
นี่ให้เบิ่ง
อ่ะ
ขายมันของเธอ
ครับพี่ละบ่
มันมีสองอย่างเลยว่าแบบ
ครับ
มัน
หลายครับ แต่ว่า
นั่นให้ออก พวกใหม่พวกใหม่
นั่นโอ้ย อุ้ย ครับพี่น้องแม่นหมดครับ ตั้งไหนอุ้ยหน่อยยังไงเพื่อนเอาไป นี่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 เฮ้ย เอาไป อ๋อ
มันกูดิเตี้ยเตี้ยมันกูดิเตี้ย
ครับนะงมมาน้ำเดียวอุ้ยไหลอุ้ย มันครับแม่น
ฮะ เอามาอยู่
มาอยู่
ดูแล้วไม่จัด
อยู่รถก็มี
โอ้
ครับนะ
มันติด
อ๋อ
บ่ ไม่เดียวกันบ่
เนี่ย โอ้ยนี่ นะ ป๊าดพี่น้องล่ะ ใส่ถุง <laughs> อุ้ยหลงกันมากเขาหลง
ตกไปไหม
เอาเบิดเลยนะตัวหน่อยหน่อยหน่อยใหญ่เก่าเลย นี่
เหยียบก็หัก
จัด ขึ้นหนัก สาวลงกันลงมาครับพี่น้อง
ไม่หลงหลงไปขาวิ่งขึ้น
<laughs> นั่นนี่เอา โอ้ครับ เงินลึกลอยขึ้น ครับพี่ละมันขึ้นพี่น้อง อ๋อตัวมันใหญ่เดี๋ยวออก เอานี่มาเอา
เอาหน่อยหนึงเอา ไม่ค่อย
ขับบ่าวงุ่มมาหลุดอ่ะ
เอออันนี้ดิ
จัด
เออน่ะ ที่ตีนอีกสองหน่วยนี่
โอ้ย
อุ้ยม่วนแห้งครับพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นอยู่ใบนั่นใบอัน
ครับนะนี่ ใบบัวครับนี่
ใบบัว
นี่นี่นี่ โอ้เอาไปได้โอ้ยลงลงเข้ามาใหญ่ออก มือเต็มก่อน กินอุ้ยพี่พี่ พี่พี่พี่ กระตังขึ้นหลายปล หายแล้วขึ้นมา <laughs> น้ำใบบัวครับ โอ้
ยัง
นี่นะเอาไปเอาไป
อืม
นั่นนะเยอะ ครับลูก ครับนะ ครับนะมีน้ำใบบัวพี่น้อง ป๊าดครับโอ้ยเอาเนี่ยนี่เดี๋ยวที่ลงไรนี่ นี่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 เร็ว ไอ้จัดเนี่ยนี่นี่นี่เอาเนี่ยคอยมือจับเลยนี่พี่พี่พี่
อุ้ยอุ้ย
พี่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 
เดี๋ยว
เร็ว
บอกกล้วย
นี่นี่เอาได้นี่ เอาเนี่ย เอา บ่
นี่ก็ร้ายเดี๋ยว
เอา ครับมีประโยชน์เบิดเลยครับพี่น้อง โอ้หน่วยใหญ่ยังล่ะ ปาด จัด
พูด
เห็นนี่
บอกกล้วยมัน
<laughs> บอกเลย เป็นครับ <coughs> พี่ออกเช้าลงอยู่นี่ ครับ
โอ้ยับ
ไอ้บ้าก็อยู่ครับพี่น้อง พี่นายก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง มวนเที่ยงครับพี่น้อง พูดจัน โอ้ย สองหน่วยสามหน่วยเด็ดไม่นี่ ครับเพิ่นขึ้นเด้อครับพี่น้องอีจานแล้วพี่ ปาดทีละ ครับนะ ปาดไอ้จานนี่เอาไปนะ ถามหน่อย เอาเนี่ย
ฮะ
นี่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 
ขี่งัวขี่ควายบ่
ยัก ครับโอ้ยแต่นั่นนี่นี่จาน นุ่มเลย ท่านบ่
ขี่เลยนี่
มวนแห้งครับพี่ <laughs> นั่นอันนั้นซื้อดอก
ก้อนหินบ่
นี่นี่เอาไปนี่ พี่ ครับพี่น้อง นี่แม่นเบิด
อุ้ย
ครับเพิ่นขึ้น เห็นอยู่ยังหรอ นี่ครับ กี่ออกเอากันแล้วอ๋อดับไปยังไง อุ้ยมันไรเลยเอาไป
นี่นี่
กดไปก็ได้
มีต้นใหม่
เอาเลย อุ้ยครับพี่น้อง ไก่ที่เพียงเอวเบาเลย เอาเด้ อุ้ยกระตอง นี่ทั้งลงกับพี่นี่ นี่นี่นี่เห็นด้วย นี่นี่
บ่เอามันหมดออก
เอาบ่เห็น
เออ โอ้แต่ โอ้ยครับพี่อ๋อ หยองเลย เอาละคุณ
เต็มกระตองเลยตา
อ๋อ แล้วพอพี่นางเรากระตองใหญ่มา เอาเบิร์ดเลยครับพี่น้อง
นะ
ลงมาว่าที่ลงผมครับเห็นแต่ตาอยู่บ่ แล้วให้แล้ว เขามานำอยู่บ่
เก็บไปลงเลย ลง
นี่ไงอุ้ยนี่ก็ยังหลายเลยไอ้จันดิ กลับมาเป็นโอ้ไปละ ไปละ ต้องไปตรงนั้น
เอาเข้าหามาหัน
ฮะมาหันกระหายเนาะ ครับพี่น้องพี่นางว่าไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งใหญ่มองว่าไป ไอ้เบิร์ดบ่เบิร์ดดอกมองไปดิ
เป็นไทยก็มี ไทยไม่ก็ยังมีอยู่
พี่บาด ไอ้เบิร์ดบ่เบิร์ดพี่ อุ้ยมาเลยมาเลยเถอะอุ้ยไปบ่ได้ เอาได้นี่
อู้หน่วยมันไงเนี่ย
อุ้ยเอาไปจัน เฮ้ยไอ้ว่าที่เอาพุ่น
เอาไหม
อยู่เลิก
นี่มันเล็กหรอก เนี่ย
โอ้ย
ช่วยกันช่วยกัน
ครับไปเทละเกียบเต็มกระตอง
เรื่องตักอีกสามมือ
โอ้ตะกี้มันอันนั้นบ่ เลิกกี่บ่มองพุ่นมองสิไปเตี้ยเป็น โอ้
นี่
ระวังเด้อ
ยังล่ะ ไป เอาลงไปลงไป
ตาหน้าไฟแล้ว
นั่นดิ เอาไหม
เอาไปเอาอยู่ใส่มาหัน
มาขึ้นมา ที่แรกก็มาถึงที่ไหน เอาก็ออกมาวะ บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยเพราะว่าโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย
ครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง
จักสิมาถึงเธอ โอ้
กันนะพี่นาง
ยใช่
โอ้ยโม กระตองใหญ่ครับพี่น้อง ป๊อ
ต้องให้ บ่ได้เลือกเด้อหน่วยหนังมันเอาโลดแล้ว
เอาโลด ครับละ คุณพี่น้อง <laughs> สอบน้ำตาลด้วยครับพี่ละ สอบยูเรียครับ ไปอีกจุดหนึ่ง
ไปลง
น้ำหลาย มันนั้นมันหลายเนาะ มัน
โอ้ยยังใหม่กันไร เอาลงไป เสียอยู่แล้วหุ่นบ่พี่นาง
ไฟอยู่ข้างใน
โอ้
ไฟ
โอ้
สิเฮาสิไปที่ไหนทางขี่รถเราไปหุ่น ขี่รถลงไปโลดคอยวันไปใจลงไป
ไป จะสิคอยไต่จะย่างไปบ่
ไว้น้ำพานี่มันบ่มีสายของเด้อ
โอ้
ไปพากันเอารถ
ถ้าที่ไปทางไหนนี่
ลงไปทางหน้า
ไปเอาลงมา ลงเสร็จแล้วเนี่ย ไปเสร็จป้าย่างไปลง ไป ครับพี่ออกกำลังมาไหวป้า ไอ้นั่นเทระบดง โอ้ยได้สิเต็มบ่ ได้หลายแต่บ่เดี
ได้บ่มันไหล
ครับนะ
เทลง
เทใส่บาทนี่
อืมฮะ
ขึ้นดีอยู่นะเอาง่ายอยู่
บ่คือช่วงนั้น
ส่วนนั้นมันหลายส่วนงามมันนะบ่
ช่วงน้ำบ่ไหลกำโมกำโมบ่ได้กักดอก
ไข่อยู่พอสิหอนมือก็ได้หลายเติบอยู่บ่จัก
ได้อยู่ดอก
ลูกน้องคนนี้ก็พูดให้เลย
อย่างอื่นก็
ดีเด้อลูกน้องคนหลายเด้อ
ว่าอีหลงสิขาวหั่น
เอ๊ะ พี่นาง <laughs> ได้หลายเลยนะ
บอกฟิวบอกฟิวย่านอีหลง
โอ้ ย
หลงสิขาวฟิวไปหลายเลยสมหนานี่
ครับ ที่แต่หน่วยบักใหญ่ครับพี่น้องหมูบ่น้อยกว่านี้ ฮะ ว่าสิอ้อมสาสิบ่ได้แล้ว
โอ๊ยสิกัดข่อยบ่นี่
หมอบ่กัดดอกหลงบ่
กัด
อ๋อย้ำสวบ
กัดเลย
นำ
ดาราเขาบ่สิไปกัด
บ่กัดบ่กัดดอก
นำฟิว
ภาพโพดบ่ดีเขา
จะตัวเขียดเลย
นำบอกฟิว
ครับล่ะพี่น้อง
ดารา
ฟิวไปอันลาดเลย
ว่า บ่น้อยเด้อคำนี้
โอ้ยน้ำแบบใส่โทษข่อย
เออ
โอ้ตายตายบักลาลูกก
ฟิวบ่สูง ได้ฟิวอ่ะ
เห็นนี่บ่อาจารย์
มันหกเนาะ
พูน มันอยู่หกไหล
ตั้งแต่ส่วนเอามาน่ะมันหก
ครับ
ตายอย่างนี้
โอ้ ครับอายแล้วกำลัง
บ่ให้มีเงิน
ไปท่าพุ่นเลย
ตายเฮ็ดต้นมาที่นั่นน่ะ
ไปท่าใด
เรื่อยๆซ้ายนี่ซ้าย
ท่าพุ่นคือสิบ่หกเนาะ
บันไดทางเที่ยวพุ่นบัด
นี่นั่นแม่เบิ่งไฟไปทางหน้าจ้ะ
หกอยู่บ่ท่านั่น
หกคือกันเบิดนั่นมิ
นี่เลยไฟ
แต่ทางใต้นี่บ่หก
แต่เขาถึงแล้ว แล้วย่างไปไกลหลายเลย
ในช่วงแรกน้ำบ่หลายนี่
เบิ่งท่านั่นน่ะ
ง่ายก็เห็นอยู่มัน
แต่อยู่น้ำผักบุ้งเออสิไหล
โอ้
นั่นเราอันนี้ก็บอกกระสอบนี้ก็เป็น จ้าเด้อจ้าเด้อ นี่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 
<laughs>
นี่
ใส่เห็นนี่บ่
ดำๆนี่แม่นี่ตาลายเนี่ยเออบ่แม่น
แม่นนี่บ่
รักกัน
<laughs>
ไฟมันสะท้อนมาก
ครับพุ่นละ ส่วนกันเพิ่นแต่ละเทียบ่น้อยเด้อครับ นี่ก็ต้อง
10 กว่าหน่วยพุ่น
<laughs> โอ้ยบ่น้อยนะ
มาข้อยสิขับรถไปสิข้อยสิไปสอนจะไปขับรถไป
น่ะ ไป ฮะ
ไปลงลงไปเลย
ครับย่างไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไปลง
ของหน่วยโอ้ยเดี๋ยวได้เพิ่มหน่อยโอ้ยนี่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  นี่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 
อ๋อคือลงน้ำละอ้าว
อันไหนลงน้ำ
หอยสูนให้มันลงน้ำเบิด
ครับคุณพี่นางกำลังงุ่มมอง
งม งมอย่างเดียว มันลง มันมาลอยขึ้นเลย
นี่ เฮ้ยนี่ดิ ลอยขึ้น
บ่คันเฮาสูนแน่มันบ้านอันนี้เลยอันเดียว
เออ เลิกบ่ละนี่
เอา
เอ๊ะ ปาดมันหน่วยใหญ่
สูนมันนี่มันยังไง
มง ปาด <laughs> เอ้า ว่ามีหมองไว้เลิกบ่ละนี่
เลิกแล้วเนาะ
ฮะคำบ่เลิกปานใดกะ
เลิกได้ดิเลิกเลยอย่าลงอย่าลง
บ่สิเบิ่งอัน
นี่นั่นนี่นึงเอานี่นี่
ปาด
นี่นี่ระวังมือเลย
ครับ เอาแม่
นี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ย ก็ต้องใหญ่ไข่ตัวนี้
นี่
คุณว่าจานนี่พุ่นบ่ปาดพี่น้องล่ะพุ่น <laughs> โอ้ยสิเด้
แล้วละหาลุงเลย
ไปอย่าไป ไปพุ่น
ลุงไปหาละแล้วก็มาเอาเอง
ไอ้จันดิ รถอยู่ไส
รถใส่
<laughs> หัวใครดอก
ค่อยใจซองไปเลยดิ
บ่หยังได้ที ว่าสิย่างไปหอดพระสันพี่นางมา
เพราะว่าสิไปเทมันสิไปใจแล้วนี่ ค่อยรถไปใส่ละ ที่เขาเรียกเลย
แล้วลงท่าเดียวแล้วตักมันนี่หมดอยู่เลย
ไปลงไป ไปแล้วนะ
ลงท่าเดียวแล้วตักมันนี่หมดอยู่
ขับมวนเฮียงครับพี่น้อง
ถ้าลงไปกันผู้นึงลงผู้นึงลงคุณ
หอยนี่
แล้วนี่นี่นี่ที่ท่านี่
ผู้ใด
แล้ว
หอย
หลายครับบ่
จะเศร้าพุ่นเลยหั่น
ครับกำลัง <laughs> เอาไปไว้ครับพี่น้อง
ก็ได้
ย่านก็ต้องขาด <laughs> ไปพี่ก็อันนั้นพุ่นแล้ว
นี่ก็สายขาดเลยเว้ย
อุ้ยบ่ธรรมดานี่โอ้นักหอย
ชีวิตมันบ่สายจิต
<laughs>
ไปมาเลยหอยบุญเนี่ยนักไม่เป็นไร
นะ
เดี๋ยวเอาบ่
แต่ละเที่ยวพี่น้องว้าว
อย่าปิดกันลูกอย่าปิดกัน
เอา มาก็บ่มา เห็นแล้วมาคนละบ้านยศ
เธอคือแม่ว่าจังได
บ่จักบ่ดารานี่สาวหลงนี่นี่
เนี่ย เอามาไปตาข้างมันจะหมาอะไรเลยเดี๋ยว
กันดาราไอ้ติ
ครับผมหยอกกำลังยังมา
หมาอะไรเลยหมาอะไร
โอ้
ส่งเสียงดังอยู่กูบอกกูย่านมึงเจอ
อันไหน
ร่างหมกหนาวอ่ะ
โอ้
บ่ดัง
เป็นยังไง
ร่างหมกหนาวอ่ะ
โอ้บ่คันนำบ่
ตอนลงที่เหลือง
เรียนเข้ามา
หน่อยว่าธรรมดา
โอ้อันนั้นแถวน้อง
แต่แปลกหน้ามาเจอ
บอมจะเข้ามาไต่
ผมจะรู้แม่เว้ย ผมย่านอะไร
ใครก็เอาที่มันจะไต่หอยหาปากบอกมาเลยเอารถมา
ครับนะบ้านพี่น้อง มุ้ยเครื่องสอบ ครับกว่าที่ฮอดมองปากข้างสิในไลฟ์เติบเด้อครับพี่น้อง
ตัวเขาดอกบอก
ออกอยู่บ่
ก็เอานี้กันเข้าไป
ฟังได้ฟังผิดบ่
ครับเพิ่นว่ามีผู้เอาเฮ็ดปัวเขาดอนะครับพี่น้อง
มาเสียวสองเด็กมาเอา เชื่อเอา เอาเลย ไปฟังไก่บ่นี่เฮ้ย
ไปครับเพิ่นลงน้ำ
ไปฟังไก่บ่
ใส่เบ็ดหนูพวกคน
บ่คือดอกเอา
เขากวน
มื้อหน้าจังว่าไหม
อยากจะมาเท่าไหร่
ครับ
อ้าวฝนมาตกก็มาได้มื้ออื่นสิเป็นหยัง คันมาสิมา
มาคู่มือก็ได้ว่ามัน
เออ
ขึ้นแห้งขึ้นหลายผู้ใดใส่เบ็ด
ถ้าฝนตกก็มันบ่อันนั้นเนาะ
โอ้ย พี่น้อง โอ้สิเต็มกระตอง
คั่วแล้วก็
ไปหมดแล้วก็
ก็ไป
เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยมาใหม่
เออไปหาไปเพื่อไว้แล้วมื้ออื่นมาใหม่ ก็สิแก่ตัด
เอาลงแล้วลง มาติล่ะ ไปครับ มาย่านที่ไหน
เราไม่อยากยัง
ไฟก็พอดีไฟก็สิเบิดว่าไฟพอดี มาเร็ว มายัง
ไปนะ
ไป ไปออกหน้าออกงานแล้ว มา
ปากคอแตกค่ะ
โอ้ดังเอาเพื่อนบ่
เพื่อนกัน
ครับเดี๋ยวมื้อเช้า
จะมาไต่อีก
มันรถ
ได้ไอ้นะ
ไต่เขาเจ้าไต่
เก็บเด็กขั้วเลย โอ้บ่น้อยเด้อ
เยอะสิเนาะ
ไปแต่ฝนมาตกมาได้
ถ้ามันสอบ
ถ้าฝนตกมันบ่อยู่แม่นบ่มันน้ำมันเลื่อนมันลอยลง
มันบ่ ลอย
ครับพี่น้องอ๋อ
ถ้ามันสอบหน่อยก็
เบิ่งสีเบิ่ง
ตีบ่รอดนะ
บ่เป็นสอบหน่อยเด้อ
อยู่เรียดิ
แต่ถ้ามันเป็นน้ำมันจะลงเอามันลงเนาะ
ครับอยู่เรีย พี่ เบิ่งเลยครับ
เวลาฝนตกนี่มันจะเลื่อน
<laughs> ครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับไป ครับครับ ครับ ครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับบ่าวโตขอบคุณครับอีพ่อแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงตุกูทุกคนครับ ครับที่ยังให้กำลังแรงอกแรงใจครับบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ครับพี่น้องขอให้พี่น้องบ่าว อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆทุกกูทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ จ๋อหลงกับติดเมื่อแล้ว